มันถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมเนี่ยจะต้องกลับมา comeback ในวงการส่อง TikTok อีกครั้งครับผมคุณผู้ชมครับ
君の虜になってしまえば。
กิ้ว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  ว้าว ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel ครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมเนี่ยจะต้องกลับมา comeback ในวงการส่อง TikTok อีกครั้งครับผมคุณผู้ชมครับหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยนะครับผม EP ที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยให้กระแสความตอบรับกันมาอย่างดีงามอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมคุณผู้ชมนึกว่าเบลเยียมเลยนะครับผมก็โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาส่องสาวในแอป TikTok อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาส่องทั้งน้องพลอยแล้วก็จะส่องสาวๆในโซเชียลด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับก็เอาง่ายๆครับตามติดชีวิตน้องพลอยแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะเพื่อนๆคงงงว่าเอ้ยทำไมพี่ฟุกไม่ลง คลิป vlog ที่พี่ไปถ่ายที่ ราชบุรีเอ้ยกาญจนบุรีเอ้ยที่ไหนวะ จันทบุรีเลยคือผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าคือเอาตรงๆนะคือผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับน้องพลอยเลยนะครับผมที่ไปจันทบุรีเพราะว่าผมเนี่ยเป็นตากล้องให้กับช่องหลักน้องดรีมเนาะแล้วก็ป่วยด้วยนะครับไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผมแต่ก็คือเอาง่ายๆผมเนี่ยจะทำคลิปขอน้องพลอยเป็นแฟนเร็วๆนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมไม่รู้ว่าน้องพลอยเขาจะโอเคกับผมหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ไปเที่ยวมาก็สนุกดี happy ดีนะครับเพื่อไม่ให้เป็นงานเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเกมน่ารักน่ารักมาให้คุณผู้ชมเล่นนะครับผมนี่เลยครับผมพัชชี่เฟนชี่นะครับผมเพื่อนๆครับคูณแล้วโอ้โห เฮ้ยแจ็คพอตเฮ้ยคุณผู้ชมครับรีบ add ไปเลยนะครับผม Line @bn99 นะครับผมมี Line แอดนำหน้าด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมมีเติมเงินผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับผมมาอีกแล้วครับตอนนี้ฮะเฮ้ยคูณ3เฮ้ย เฮ้ย แจ็คพอตครับเฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม @bn99 นะครับไปดูคลิปกันต่อเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันในแอป TikTok ของน้องเพชรพลอยแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับนี่เลยครับผมน้องเพชรพลอยนะครับผม Watermelon 2545นะครับผมคุณผู้ชมคือนี่นะคือคลิปก่อนที่เราแบบเขาเรียกว่าคลิปก่อนที่เราแบบ react ไปใช่ไหมคือแบบที่เราส่องน้องพลอยไปคือแบบว่าเราส่องไปเยอะแล้วแต่คือน้องพลอยเนี่ยเขาแอบอัพคลิปใหม่ครับผมคุณผู้ชมแล้วเพื่อนๆอยากดูแล้วนะครับผมขอคนละ1ไลค์และ1กำลังใจเป็นกำลังใจให้พี่มะม่วงในการดูด้วยนะเผื่อพี่มะม่วงแบบดูอยู่แล้วหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคน โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปน้องพลอยใช่ปะนี่เลยครับผมทุกคนครับคือเราเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวนะครับผมที่จันทบุรีใช่ปะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนดูนิดนึงละกันนะน้องๆนะ มา โอ้ยโอ้ยหลุดนะหลุดนะเอ้ย เฮ้ยทุกคน งงดิงงดิงงดิไม่ต้องงงนะน้องๆนะพี่หอมเล่นเท่านั้นแหละ ก็คือน้องพลอยหอมไม่ได้ไงก็มาหอมดรีมแทนละกันนะครับผมน้องๆ อ่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เราดูของเราไปแล้วเนี่ยเราก็มาดูของน้องพลอยกันดีกว่านะคุณผู้ชมก็นี่เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลย Watermelon 2545 อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งครั้งก่อนที่เราดูไปเนี่ยนะครับผมมันก็แบบว่าคือเราดูไปแล้วใช่ไหมเราก็จะไม่ดูซ้ำนะครับผมแต่เราเนี่ยจะมาดูอันที่เรายังไม่เคยดูนะครับผมคุณผู้ชมโอเคไปดูกัน
เอ้ยเอ้ยเออเออ
ยังไงนะยังไงนะเดี๋ยวเราลองเต้นตามไหมเราลองเต้นตาม ทำอะไรครับทุกคนผมทำอะไรครับเนี่ย โอ้ย คลิปต่อไปคลิปต่อไปคลิปต่อไปอุ้ยคลิปนี้แสนนะไปดูกันดีกว่า เธอยิ้มเราก็สดใส เฮ้ย เอ้าผมเป็นคนถ่ายเหรอครับเนี่ย อ๋อคุณผู้ชมผมเป็นคนถ่ายครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องงงไม่ต้องงงนะครับน้องๆก็ดูนะครับผมก็ของจริงอะครับอยู่แล้วน้องๆนะก็คือคลิปนี้นะคือก่อนที่เราจะไปเที่ยวจันทบุรีเนี่ยคือพวกพี่เนมเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปเที่ยวกันนะครับผมที่จังหวัดอะไรนะที่พัทยาไม่ใช่จังหวัดคือพวกผมเนี่ยก็ไปเที่ยวกันที่พัทยาก่อนหน้าที่จะไปจันทบุรีนะบอกเลยว่าของจริงทุกคนของจริงอ่ะเดี๋ยววันนี้คือทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปลับให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะครับผมทุกคนฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเปิดคลิปลับให้คุณผู้ชมได้ดูละกันละครับผมก็คือน้องๆคงไม่เชื่อใช่ไหมว่าผมเนี่ยไปเที่ยวพัทยามาจริงๆผมมาไปเที่ยวพัทยามาจริงๆแต่ว่าผมเนี่ยจะพาไปบุกห้องน้ำ MNJ ไม่ต้องงงเพื่อนๆดูนี่ก็คือคลิปที่ถ่ายไว้นะครับผมโดยศาสตราจารย์ดีเมอร์ดัมเบิลดอร์
โทษนะฮะ โทษนะฮะโทษนะฮะ
ทำไมฮะ
ไม่มีคลิปจะลงแล้วใช่ไหมฮะ
ทำไมครับ
คอนเทนต์อะไรฮะอันนี้
ส่อง TikTok ครับส่อง TikTok เขาเรียกว่าคอนเทนต์เต้นตามน้องพลอยในแอป TikTok
อ๋อ อ๋อนึกว่า
แต่เผอิญว่ามันมีคลิปที่แบบเห็นพี่อยู่ในวันที่ไปเที่ยวพัทยาไงเดี๋ยวคนดูงงว่าเฮ้ยพี่ฟุกแอบไปเที่ยวกับน้องพลอย2ต่อ2หรอจริงๆมันไม่ใช่ครับทุกคนครับเปิดประตูแล้วพี่เนมไม่ได้ใส่แมสทุกคนพี่เนมไม่ใส่แมส
อืม
เฮ้ยอ้าวใส่แล้วว่ะ โอเคครับผมเรากลับมาอยู่ที่เต้นตามน้องพลอยปกติดีกว่านะครับผมอันนั้นคือเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแล้วกันนะครับผมก็ถ้าดูก็ไม่น่าจะมีคลิปหรอกเพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายนะครับผมก็คือไปกินข้าวนะครับอ่ะโอเคมาดูคลิปต่อไปกันดีกว่าคลิปนี้นะครับผมน้องพลอยไปถ่ายที่จันทบุรีเว้ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะ
君の虜になってしまえば。
โอเคครับผมคือคลิปนี้เนี่ยน้องพลอยเขาก็ถ่ายมาแบบว่าแบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งหลักปักฐานเลยนะน้องๆนะโอเคมาเรามาดูคลิปสุดท้ายกันดีกว่าคลิปสุดท้ายในแอป TikTok น้องพลอยแล้วกันนะครับผมก็ไม่น้องพลอยเขาช่วงนี้คือเขามาเที่ยวเนาะเขาไม่ได้อัดคลิปเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่องคลิปนี้กันดีกว่าทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเต้นกันดีกว่านะครับผมทุกคนฮะ
ไม่ได้ชอบคน
งา กิ้ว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  เต้นยังไงครับทุกคนเต้นไม่เป็น อ่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็มีแค่เนี้ยในแอป TikTok อะนะทุกคนนะของน้องพลอยนะของน้องพลอยมีแค่นี้แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปส่องใน IG กันหน่อยละกันนะครับผมคุณผู้ชมเพราะน้องพลอยเนี่ยได้ข่าวว่าช่วงนี้เขาฮอตฮิตใน TikTok แล้วก็ใน IG นะครับผมคุณผู้ชมนะเรามาอยู่กันในหน้าของ IG ครับผมหรือ Instagram นะครับผมคุณผู้ชมนี่น้องพลอยเขาก็ได้อัปเดตรูปไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาส่องรูปกันดีกว่านะทุกคนนะนี่เลยรูปนี้ครับผมถ่ายที่จันทบุรีครับถามว่าใครถ่ายนะครับก็ตากล้อง100 ล้านนะครับน้องๆถ่ายไม่เคยดีโดนด่าทีก็ประจำครับผมทุกคน <laughs> นี่เลยนะฮะผมโอ้โหดูฮะ เอ้ย ผมเป็นคนถ่ายอะครับผมน้องๆก็ธรรมดาครับมันออกจากสวยอะครับผมโอเคครับผมคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเต้นตามน้องพลอยในแอป TikTok งงปะคือมันก็ไม่ได้เชิงเต้นนะครับมันก็เชิงส่องแต่ก็พี่อยากจะมาลองเต้นดูบ้างครับเพราะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะครับผมทุกคนครับก็หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับผมไปเที่ยวมาที่จันทบุรีเนี่ยเดี๋ยวอีกเร็วๆเนี้ยผมก็จะต้องไปถ่าย MV ให้กับ DJ.DREAMERTH นะครับผมฟีดนนอะไรสักอย่างอะนะครับผมทุกคนนนทวัฒน์นะครับผมบอกไปเลยละกันรอติดตามได้ที่ช่อง YouTube DJ DreamerTH นะครับผมผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Love you ไม่ชอบคุณจะได้ไง อยากจะรักก็ใช่อยากจะชอบก็ใช่อาจจะปะเฮจะปะชูปะจะเก้เฮ